ผู้สูงอายุคือสายใยสำคัญของครอบครัวที่จะช่วยอบรมบ่มเพาะลูกหลานให้เป็นคนดี มีคุณค่าต่อสังคม ช่วยธำรงไว้ซึ่งประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของประเทศชาติ ด้วยความมุ่งหวังที่จะให้ผู้สูงอายุไทยมีสุขภาพดีและมีความสุข พร้อมที่จะดำเนินชีวิตในสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ของประเทศไทย กระทรวงสาธารณสุขภายใต้การนำของนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข จึงกำหนดให้การดูแลผู้สูงอายุอย่างเป็นระบบและทั่วถึง เป็นหนึ่งในนโยบายมุ่งเน้นที่หน่วยงานและบุคลากรของกระทรวงสาธารณสุขทั่วประเทศต้องให้ความสำคัญ และยังได้ประกาศให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีแห่งสุขภาพสูงวัยไทย เพื่อให้ผู้สูงอายุไทยก้าวสู่ความสูงวัยอย่างแข็งแรง
ปีใหม่นี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดให้เป็นปีแห่งสุขภาพผู้สูงวัยไทยนะครับ ซึ่งเราก็คงจะต้องเน้นในเรื่องของภารกิจและก็การให้การดูแลกับผู้สูงอายุนะครับในประเทศไทยทุกคน เนื่องจากเราต้องการให้ท่านเหล่านั้นได้ มีชีวิตที่ เป็นชีวิตที่มีคุณภาพ เป็นร่มโพร่มไทรของครอบครัว ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
โดยจัดให้มีบริการคลินิกผู้สูงอายุในโรงพยาบาลทุกระดับ ให้การดูแลผู้สูงอายุทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อให้ผู้สูงอายุได้เข้าถึงบริการที่สะดวก รวดเร็ว และใกล้บ้าน อีกทั้งยังเพิ่มบริการเชิงรุก ออกตรวจคัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุ พร้อมทั้งมอบวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นแก่การใช้ชีวิต เป็นของขวัญปีใหม่ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านหน่วยบริการและเจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขทั่วประเทศ ได้แก่ แว่นสายตาจำนวน ห้าแสน อัน ผ้าอ้อมผู้ใหญ่จำนวน ห้า ล้านชิ้น ฟันเทียมจำนวน ห้าหมื่น ชุด และรากฟันเทียมสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาในการใส่ฟันเทียมจำนวน ห้าพัน ราก ทั้งนี้ทุกหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมกันทำงานเพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับการดูแลอย่างมีคุณภาพโดยมอบหมายให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม ร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทั่วประเทศ เดินหน้าคัดกรองผู้สูงอายุกว่า สิบ ล้านคน ด้วยแอปพลิเคชัน Blue Book สมุดบันทึกสุขภาพผู้สูงอายุ และแอปพลิเคชัน Smart อสม ค้นหาความเสี่ยงของร่างกาย เก้า ด้าน และส่งต่อเข้ารับการดูแลยังคลินิกผู้สูงอายุในโรงพยาบาลใกล้บ้าน เพิ่มสิทธิการรักษาทั้งแบบผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน อาทิ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบและบาดทะยักทุก สิบ ปี ประเมินความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวัน ตรวจเลือดเพื่อคัดกรองโรคเบาหวาน คัดกรองโรคซึมเศร้า ผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง ได้รับการดูแลจากกองทุนระบบการดูแลระยะยาว Long Term Care เพื่อส่งเสริม ป้องกัน และฟื้นฟูสุขภาพในทุกมิติ ให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพแข็งแรง มีคุณภาพชีวิตที่ดี และเป็นสุข เพราะโลกไม่หยุดนิ่ง กระทรวงสาธารณสุขจึงเดินหน้าพัฒนาการรักษาอย่างไม่หยุดยั้ง ส่งมอบนโยบายดีๆ เป็นของขวัญสุขภาพ กระจายโอกาสการรักษา และเข้าถึงบริการที่มีคุณภาพ เพื่อผู้สูงอายุไทย มีชีวิตยืนยาวอย่างมีคุณภาพ